มาครับพวกมึงและนี่คือ power bank ที่ มีวิธีการเก็บสายที่โคตรจะ genius หมดสิ้นสักทีกับปัญหาเวลาจะไปไหนก็ต้องพกสายชาร์จอะไรไม่รู้เยอะแยะ เพราะไอ้น้องนี่คือ Anker Laptop Power Bank A1695 เป็น power bank ทรงสวยล้ำพร้อมหน้าจอ ที่มีสายชาร์จ Type C มาให้ถึง 2 เส้นนะจะเป็นสายชาร์จแบบดึงที่โคตร genius แบบนี้ 1 เส้น ที่ให้ความยาวมาสูงสุดประมาณ 70 เซนทนต่อการดึงชักเข้าชักออกได้มากกว่า 20,000 ครั้ง แล้วก็สายชาร์จที่สามารถใช้เป็นสายคล้องแบบนี้ได้อีก 1 เส้น ที่ทนต่อการหักงอได้มากกว่า 20,000 ครั้งอีกอะขอยอมรับตามตรงเลยว่านี่เป็นการออกแบบ power bank ที่โคตรจะฉลาดอันหนึ่งเลยน้อง power bank ตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ 25,000 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จพร้อมกันได้สูงสุดถึง 4 อุปกรณ์ และสายชาร์จ Type C 2 เส้นนี้กับพอร์ต USB-C ตรงเนี้ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง 100 วัตต์ต่อพอร์ตเลยนะ ก็คือสามารถจ่ายไฟให้กับ MacBook ได้แบบสบายๆเลยอะ power bank นี้สามารถรองรับการจ่ายไฟรวมได้สูงสุดถึง 165 วัตต์ แล้วก็ใช้เวลาเพียง 20 นาที ในการชาร์จไฟกับ power bank ได้ถึง 30%จะชาร์จไฟเข้าหรือชาร์จไฟออกก็เร็วแบบหัวทิ่มหมด เรียกได้ว่าเป็น power bank ที่ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างจะครบเลยนะ เหมาะสุดๆสำหรับสายเดินทาง หรือคนที่ต้องทำงานกันหลายๆ อุปกรณ์ เพราะว่าเราไม่ต้องพกสายอะไรเยอะแยะ แค่มีไอ้น้องนี่อันเดียวก็ครบจบในตัวแล้ว แล้วถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถหาดูได้ตามช่องทางธรรมชาติที่กูหามาให้ได้เลยนะ เออ แค่นี้แหละ กูไปแล้ว เจอกัน